สวัสดีครับพวกพี่มาจากชมรมสันทนาการนะครับ วันนี้พวกพี่จะมาทำ
IceBucket Challenge
เย้
พวกพี่จะพี่พวกพี่พวกพี่จะนำเงินบริจาคไปทำบุญสรรสร้างนะคะ
ครับผมจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำเพื่อช่วยเหลือน้องผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ค่ะ
โอเคงั้นเริ่มกันเลย
เลย
โอ้ย
เอา
พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยัง
สามสิบ
อะไรนะลืมถ่าย ฮะ
ไม่ได้กด
เร็วเร็ว โอเค
ตามธรรมเนียมพี่ขอท้า
น้อง ใช่ครับ เราจะมาแข่งกันว่าใครทำเด็ดใครทำโดนใจ เดี๋ยวพี่จะให้ของรางวัล
อ่า
ส่งที่เพจของ M สันทนาการ เอ็ม เอฟ ยู นะครับ อยู่แบรนด์ดีกว่า โอเค โอเคสันทนาการ underscore เอ็ม เอฟ ยู นะครับ โอเค ตามด้านล่างนี้เลย